นี่คือเราเข้าใจว่าที่มาเมื่อวานเนี่ยครอบคลุมการนายจ้างเกือบทั้งประเทศเลยนี่เป็นตัวแทนที่แท้จริงเลยของนายจ้าง และเขาสะท้อนความเห็นได้ดีมากนะครับ ว่าเขาเข้าใจว่าบริบทของ ลูกจ้างต้องมีสภาพที่ดีขึ้นการขึ้นค่าจ้าง 400 บาท แต่ เขาไม่เห็นด้วยกับการขึ้น ทั้งประเทศ พร้อมกันทั้งประเทศจึงเป็นที่มาของประชุมวันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังว่าการประชุมเมื่อวานเป็นยังไงนะครับพี่นวรัตน์เป็นไหนล่ะก็อยู่ที่ประชุมด้วยเมื่อวานนะครับเพราะอยากให้ทุกคนใช้พิจารณญาณของความเป็นจริงในการ ขึ้นค่าจ้างครั้งนี้ด้วยนะครับ ว่าสูตรที่คนตำหนิหรือสูตรที่ผ่านมาขึ้น 5 บาทเนี่ย อันนี้เราต้องมาพิจารณากำหนดกรอบตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ท่านทั้งฝ่ายนายจ้างลูกจ้างนะครับ
พยายามทำให้มีความเหมาะสมนะครับให้ ถูกต้อง ครบถ้วนแล้วก็ ตรงกับความต้องการทั้งฝั่งลูกจ้างนายจ้างนะครับเมื่อกี้ที่ประชุมของฝ่ายลูกจ้างเสนอเลยว่า เขาไม่ใช่ต้องการ แค่400บางกิจการอาจจะต้องถึงเกิน400ก็มีนั้นเราจะไม่พูดถึง400อาจจะเกิน400ก็ได้
งั้นก็เปิดว่าเลขที่น่าจะเอาเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละ
ใช่ครับแล้วมาประชุมของคณะไตรภาคีชุดใหญ่มาเคาะตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในลูกจ้างเขาบอกว่า เขาไม่ใช่ต้องการแค่400นะเพราะ บางกิจการควรจะมากกว่า400นะครับอันนี้ก็เป็น อีกมุมหนึ่งที่ลูกจ้างเสนอมานะครับส่วนนายจ้างก็ต้อง มีข้อความคิดเห็น ในส่วนนายจ้างอยู่แล้วคือเราต้องเข้าใจว่า จุดจบจุดพอดีของความต้องการของนายจ้างลูกจ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่ในจุดที่เขายอมรับทั้งสองฝ่ายนะครับ คือฝ่ายนายจ้างก็เสนอว่า ควรจะกำหนดเวลาจนถึง ปลายปีผมบอก นานเกินนะครับการพิจารณาให้จังหวัดดำเนินการแค่2 เดือนก็พอแล้วนะครับและท่านสื่อเห็นว่า ในการพิจารณา อนุจังหวัดเนี่ยนะครับ ประชุมในการเก็บข้อมูลเนี่ย6 เดือนนานไปหรือเปล่านานไปนะฮะผมว่าแค่2 เดือนก็ อันนี้มีคนถามในที่ประชุมว่าที่ทำไปเนี่ยเหมือนเราไปสนองต่อการเมืองไหมผมบอกไม่ใช่ครับในการพิจารณาเราดูความจำเป็นเหตุผลระยะเวลาถ้านานเกินไป มันก็ไม่ใช่เป็นการดำเนินการตามภายใต้บริบทของการขึ้นค่าแรงถูกต้องไหมฮะ งั้นการดำเนินการ เก็บข้อมูล การดำเนินการ จัดประชุมของอนุจังหวัดก็สมควรแก่เวลาระยะเวลาตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาคมก็น่าจะเพียงพอแล้วผมเสนอที่ประชุมนะแต่เพียงแต่ฝ่ายนายจ้างเขาบอกว่ามัน รวบรัดเหมือนว่าเราจะโดนการเมืองมาแทรกแซงอันนี้ไม่ใช่นะครับเรา ทำตาม เหตุผลความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับ บางครั้ง ความคิดนายจ้างอีกมุมหนึ่งลูกจ้างมุมหนึ่งนั้นผมในฐานะของภาครัฐที่ต้องเป็นกลางก็ต้อง หล่อหลอมแนวคิดความคิดทั้งสองฝ่ายให้มาลงรอยแต่บางครั้งพอสองฝ่าย เห็นไม่ตรงกันเราก็ต้องใช้มติเสียงส่วนใหญ่ในการโหวตวันนี้ก็ โหวตมาแล้วก็คือกำหนดให้ดำเนินการในส่วนของอนุจังหวัดให้ทันภายในเดือนกรกฎาคม
คือการโหวต
โหวตครับโหวตให้เปลี่ยนสูตรคือสูตรเดิมเนี่ยเขา กำหนดตัวเลขบวกลบซึ่งมัน ลูกจ้างมองว่าถึงใช้สูตรนี้ ค่าแรงก็ไม่ถึง400 บาทนะครับอันมี อาจารย์ ที่ปรึกษาเสนอว่า ให้ปรับ คือให้เป็นอำนาจจังหวัด เพื่อเพราะยังไงพอสูตรในการพิจารณาก็ผ่านชุดใหญ่ชุดใหญ่สามารถที่จะบิดใหม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะมันเราให้ ความคล่องตัวหรือปล่อยเป็น ความอิสระของทางจังหวัดที่เสนอมาเลยว่าอยากขึ้นเท่าไหร่แต่ถ้าเราพอสูตรมาคำนวณเนี่ย บางจังหวัดความสามารถในการขึ้นค่าแรงอ่ะอาจจะสูงเกิน400ก็ได้ใช่ไหมครับอันให้อิสระในการ เสนอของจังหวัดมาดีกว่านะครับผมก็
แล้วไม่มีสูตร
สูตรให้สูตรไม่ใช่เป็นสูตรที่เอาไม่เอาสูตรเดิมเอาสูตรใหม่ที่ไม่ตัดการคำนวณของการ บวกลบออกไปนะครับให้เป็นความอิสระในการจังหวัดเสนอมา
ก็คือให้จังหวัดไปคุยกันก่อน
ใช่ครับ
กลับขึ้นมาใหม่แล้วสูตรจะไม่ไปว่ากันตอน
ใช่
หมายถึงว่าเดี๋ยวหาวิธีแบบสูตรใหม่เลย
ครับ ใช่เพราะผมก็เสนอแนวคิดว่าเราให้เสรีภาพอิสระของอนุจังหวัดที่จะเสนอว่าควรจะขึ้นเท่าไหร่ถ้าเราสูตรมาคำนวณเนี่ย มันไม่สามารถดำเนินการตามความคิดอิสระหรือความคิดที่ต้องการของจังหวัดได้
ที่ตัวคุณตัวไหน ตัวคุณตัวไหนเงินเฟ้อภาวะเศรษฐกิจภาวะพื้นที่
ใช่ครับใช่ครับมันมีค่าเงินเฟ้อ อัตราเงินเฟ้อการเติบโตทางเศรษฐกิจ อัตราการว่างงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ราคาสินค้าในสองท้องตลาดด้วยหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งมันก็คำนวณซึ่งบางครั้งพอสูตรมาคำนวณเนี่ย เรามองว่าเป็นการ จำกัดหรือเป็นการ ขีดกรอบให้จังหวัดซึ่งบางครั้งบางจังหวัดเขา มีความต้องการให้ขึ้นค่าแรง เกิน400ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำจัดว่าเอาแค่400ถ้าบางจังหวัดจะเสนอเกิน400ก็เป็นไปได้เราประชุมอีกครั้งวันที่19นะครับ19แต่ว่าตอนนั้น ของจังหวัดยังไม่ถึงนะครับต้องมาคำนวณว่า อย่างเช่น เราจะมองว่าลูกจ้างที่ขึ้นควรเป็นลูกจ้างที่อยู่ในระบบการสังคมอย่างเดียวไหมลูกจ้าง ในระบบการอื่น ขึ้นค่าแรงหรือเปล่านะครับเราต้องมาคิดอีกมุมหนึ่ง
ค่ะว่าในปีนี้จะมีการปรับขึ้นค่าจ้างอีกไหมคะเพราะว่านายจ้างเขาก็เสนอว่าขอขึ้นปีหน้าได้ไหม
นายจ้างเสนอปีหน้า
ต้นปี
ผมขอดู จังหวัดอนุจังหวัดเสนอมาก่อนนะครับเราจะมี กรอบที่จังหวัดเสนอมาว่าบางจังหวัดอาจจะขึ้น1 ตุลา บางจังหวัดอาจจะขึ้น1 มกรามาดูในภาพส่วนใหญ่ว่าผู้ประกอบการทั้งประเทศ หรืออนุกรรมการจังหวัดมีความเห็นว่าอยากขึ้น1 ตุลาหรือ1 มกราคือการขึ้น1 ตุลานี้มันเป็นการตัดสินของคณะกรรมการไตรภาคีอยู่แล้วนะครับเราไม่พูดดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าบอกว่า คณะอนุกรรมการไตรภาคีมีธงตั้ง1 ตุลาเนี่ยเดี๋ยวก็มีการ มาพูดว่าเราโดน การเมืองแทรกแซงอีกใช่ไหมครับ
แต่เราก็ไปตั้งกรอบให้เขาเสร็จใน2 เดือนเพื่อให้ทันตุลา
ไม่ มีคนถามว่าทำไมต้องกำหนดกรอบ2 เดือนเพื่อให้ทัน1 ตุลาหรือเปล่า ผมมองว่ามีใครมาแทรกแซงอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะผมมองว่า เพราะที่ประชุม เห็นเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยว่าให้จังหวัดดำเนินการแค่2 เดือน ภายในกรกฎาคมก็น่าจะเสร็จเพื่อส่งมาให้กับคณะกลั่นกรองแล้วก็เสนอคณะกรรมการไตรภาคีชุดใหญ่เพราะที่ปีนี้ขึ้น2 ครั้งแล้วนี่
เขาบอกว่าเราทำผิดแล้ว ขึ้น2 ครั้ง
จะต้องดูข้อกฎหมายครับ
ตามกฎหมายมาตรา 87 สามารถขึ้นได้มากกว่าหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
มันยังไงคะ มันยังไง
ไม่ได้ระบุนี่ว่าขึ้น
คือมันไม่ได้เขียนชัดว่าต้องขึ้น
ไม่ได้เขียนใช่ใช่ครับ
แต่ต้องผ่านการไปค่ะ
ใช่ครับ
ปลัดคะอย่างนี้
โอ้ถ้าขึ้น รอบเมษาที่ผ่านมาวันที่13ก็ต้องมีเสียงค้านแล้วใช่ไหมว่าขึ้น2 ครั้งแล้วตั้งแต่วันที่1 มกราคมครั้งหนึ่ง และ1 เมษาครั้ง
ปลัดอย่างนี้ต้องเสนอนายกใหม่ไหมคะเพราะว่าล่าสุดนายกก็เหมือน PX มาแล้วว่ามีผลรับข้อเสนอจากที่กระทรวงแรงงานเสนอไปว่าจะมีการขึ้นค่าแรงทั่วประเทศจะประกาศใน ประกาศกฎหมายกันยายนถึงตุลาแล้ว
เราไม่ได้เสนอคือต้องเข้าครม.เพื่อทราบแต่เป็นมติถ้าเป็นคือ final คือ มติของ ไตรภาคีก็ถือว่า final แล้วนะฮะ
ก็อาจจะไม่ได้400 100
คือ อาจ จะก่อนก็ได้ นะครับอาจจะก่อนหรือหลังนะครับก็เป็นความ ให้ปล่อยเป็นความตัดสินใจของไตรภาคีนะครับเป็นธรรมดาของ ความเห็นสองฝ่ายไม่ตรงกันเรานะภาครัฐเนี่ยเราก็ต้อง เอาความคิดทั้งสองฝ่ายมาจูนกันให้เป็น แนวทางที่สองฝ่ายยอมรับได้นะครับวันนี้ก็ต้องใช้เสียงส่วนมากในการตัดสินว่า ทำตามมติเสียงส่วนใหญ่นายจ้างกับลูกจ้างก็รู้แล้วว่าสูตร เดิมๆเป็นการคำนวณโดย เป็น10 ปีมาแล้วซึ่งมันไม่สอดคล้องกับ สภาพของเงินเฟ้อสภาพเศรษฐกิจสภาพของ การเติบโต ทางเศรษฐกิจและสังคมแม้กระทั่งเรื่องของราคาสินค้าเมื่อ10 ปีก่อนกับปัจจุบันก็ต่างกันและสำคัญคือในการคำนวณสูตรเดิม ไม่เคยเอา อัตราการขึ้นสินค้าในแต่ละประเภทในแต่ละปีมาคำนวณเลยนะครับ บางครั้งสภาพเศรษฐกิจ เหมือน ตกหรืออัตราเงินเฟ้อไม่เยอะแต่ว่า สินค้าราคา สูงแล้วนะครับนี่มันเราก็ต้องมาพิจารณาหลายมุมมองมากเรายกเลิกสูตรเดิมก่อนนะครับมาใช้สูตรเพื่อให้จังหวัดพิจารณาเป็นการให้เป็นอิสระของจังหวัดในการ คำนวณเลยว่าจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นกี่บาทนะครับเพราะถ้าเอาสูตรมาคำนวณกลายเป็นว่าเป็นมัดมือชก ให้แต่ละจังหวัดดำเนินการภายใต้กรอบของสูตรการขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ นะครับอาจจะถึง400หรืออาจจะเกิน ก็ได้ หรืออาจจะไม่ถึง400ก็ได้
ไม่ได้มีการแทรกแซง
ใช่ครับ ใช่ครับ คือต้องเข้าใจว่า ในส่วนของนโยบายก็ส่วนนโยบายแต่ส่วนของ ไตรภาคีก็คือไตรภาคีซึ่งพิจารณาภายใต้กรอบของ มติของไตรภาคีที่ตรงกับ สภาพของ เศรษฐกิจสภาพของอัตราเงินเฟ้อ สภาพของอัตราการว่างงานหรือสภาพ ของราคาสินค้าเหล่านี้เป็นต้นนะครับฝ่ายนายจ้างก็อยากขึ้นลูกจ้างก็ นายจ้างก็อยากขึ้นลูกจ้างก็อยากขึ้นนะครับเราเป็น ตัวกลางบางทีทำให้ ทั้งสองฝ่ายจบกันมันยากมาก นะครับแต่วันนี้ก็ ต้องใช้เสียงมติที่ประชุมตัดสิน ครับว่าเห็นด้วยไหมกับแนวทางการ ปรับค่าจ้าง โดยให้พูดไงก็ได้ โอเค ครับวันนี้ก็ เป็นการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 นะครับเป็นการประชุม ที่ ทั้งสองฝ่ายนะครับปกติการประชุมไตรภาคีเนี่ยจะมีสามฝ่ายคือ นายจ้างฝ่ายลูกจ้างแล้วก็ภาครัฐนะครับ ซึ่ง จาก ที่มีประเด็น ในข่าวในโซเชียลว่า มีการปรับค่าแรง 400 บาทในวันที่ 1 ตุลาคม 67 นะครับซึ่งวันนี้ที่ประชุม มันก็มีการชี้นำว่า คณะกรรมการไตรภาคี เป็นเครื่องมือของ การเมืองหรือเปล่าต้องดำเนินการให้ขึ้นภายใน1 ตุลาคมไหมนะครับซึ่งวันนี้ ที่ประชุมไตรภาคีก็มี การประชุมแล้วก็มีความเห็นมาแล้วว่า ในการพิจารณาขึ้นค่าจ้างเราจะให้ อนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดนะครับเป็นการ พิจารณาเลยว่าในจังหวัด แต่ละจังหวัดนะครับเห็นว่าจะมีการขึ้นค่าจ้าง 400 บาทหรือเปล่าให้เสนอมาเลยนะครับแล้วก็กิจการไหน ที่จำเป็นต้องขึ้นค่าจ้าง ให้ทำ list รายการมานะครับ และ เห็นด้วยกับการขึ้น1 ตุลาคมหรือเปล่านะครับเพราะไงเราถือว่า ไตรภาคี ตัดสินใจในการดำเนินการภายใต้บริบทของไม่มีอำนาจใดมาแทรกแซงนะครับเพราะฉะนั้น เราจะให้เกียรติทางอนุจังหวัดก่อนนะครับเพื่อพิจารณา กรอบแนวคิดในเรื่องของ ค่าครองชีพของจังหวัดนั้นๆนะครับสภาพเศรษฐกิจสภาพเงินเฟ้อและสำคัญที่ต้องมองคือ ราคาสินค้า ในท้องตลาดของจังหวัดนั้นๆด้วยนะครับเพราะว่าบริบทของแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการไตรภาคี จะให้เกียรติทางอนุกรรมการ ไตรภาคีจังหวัดเป็นคนนำเสนอ ว่า ในแต่ละจังหวัด ควรจะขึ้นค่าจ้าง เท่าไหร่นะครับกิจการไหนบ้างมีความจำเป็นต้องขึ้นนะครับเราต้องเข้าใจว่า ในบางกิจการที่ เขามีกำลังน้อยอย่างเช่นธุรกิจ SME หรือธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนะครับหรือแม้กระทั่งในภาคเกษตรชาวสวนชาวไร่ ชาวสวนปาล์ม สวนยางนะครับซึ่ง จะต้องมาดูลงรายละเอียดนะครับอยากให้จังหวัดซึ่งรู้บริบทความต้องการหรือความจำเป็นของ การจ้างงานในจังหวัดนั้นๆนะครับเสนอมาให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองก่อนนะครับพออนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณา ความต้องการความจำเป็นของ การขึ้นค่าจ้างของจังหวัดแล้วก็จะนำเสนอมา ให้กับ คณะชุดใหญ่ชุดไตรภาคีชุดใหญ่ มาเคาะครั้งสุดท้าย final ครั้งสุดท้ายก่อนนะครับซึ่งในไทม์ไลน์เราให้จังหวัดดำเนินการ ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วทางอนุกรรมกรอง กับชุดใหญ่ไตรภาคีก็จะพิจารณาให้แล้วเสร็จ นะครับเพื่อให้การดำเนินการขึ้นค่าจ้างเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้นะครับ